โอเคครับ ตอนนี้เราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานในส่วนของตัว Android Auto นะครับบนอุปกรณ์ Huawei โดยตัวที่ผมมาทดสอบให้เพื่อนสมาชิกได้ดูกันตัวนี้เป็นตัวแท็บเล็ตของทาง Huawei นะครับตัวรุ่นที่ทดสอบให้เพื่อนได้ดูกันตัวนี้เป็น Huawei MatePad Air นะครับขั้นตอนแรกเลยเราจะต้องติดตั้งแอปพลิเคชันเพื่อใช้ Android Auto กันก่อนนะครับขั้นตอนที่ 1 เลยให้เราเข้าไปในส่วนของตัว Play Store ที่สร้างมาจาก shortcut ของตัว Gbox นะครับซึ่งอันนี้ครับให้เราติดตั้งแอปอะไรบ้างนะครับ อันที่ 1 เลยนะครับ เราจะใช้ Android Auto ก็ต้องติดตั้งตัว Android Auto นะครับ ก็ทำการดาวน์โหลดแอป Android Auto แล้วก็ติดตั้งลงบนตัวเครื่องให้เรียบร้อยนะครับ แอปที่ 1 นะ แอปที่ 2 นะครับ ก็คือในส่วนของตัวแอปในส่วนของตัว Google Map นะครับ ติดตั้งตัว Map นะครับติดตั้งตัว Google Map นะครับแอปที่ 2 นะครับ แล้วก็แอปที่ 3 นะครับ เป็นในส่วนของตัว Google ที่เป็นตัว G นะฮะ ตัว G Google นะครับแอปที่ 3 คือตัว G Google นะครับ3แอปนะครับ 1 Android Auto 2 Google Map 3 ตัว G Google นะครับแล้วก็ตัวที่ 4 นะครับ ตัวที่ 4 เนี่ยชื่อเดิมมันชื่อ Text to Speech นะฮะตอนนี้มันจะเป็นชื่อว่า Speech Recognition นะครับก็พิมพ์ไปเลยว่า Speech นะครับ นี่ครับมันก็จะเจอแอปตัวนี้นะครับนี่หน้าตาแอปตัวนี้นะครับ Speech Recognition นะครับนี่อันนี้ก็ทำการติดตั้งลงบนตัวแท็บเล็ตให้เรียบร้อยนะครับโอเคนะครับ เมื่อเราติดตั้งในส่วนตัวแอปที่จำเป็นลงบนอุปกรณ์เราเรียบร้อยแล้ว ข้อสังเกตว่าอุปกรณ์ตัวนั้นรองรับหรือไม่นะครับ ให้ออกมาที่หน้าจอหลักนะครับ ตัวแอป Android Auto ถ้ารองรับนะครับ จะไม่โชว์สัญลักษณ์แอป Android Auto อยู่บนหน้าจอนะครับ ถ้ารองรับนะแอป Android Auto จะไม่โชว์สัญลักษณ์อยู่บนหน้าจอนั่นเองนะครับ อันนี้ไม่มีแอป Android Auto บนหน้าจอนะ เห็นไหมครับ จะไม่มีไอคอนแอป Android Auto อยู่บนหน้าจอแสดงว่ามันน่าจะรองรับนะครับ น่าจะนะอันนี้คือหลักความน่าจะเป็นก่อนแล้ว ขั้นตอนต่อไปคือถ้าเชื่อมต่อได้ก็แสดงว่ารองรับนั่นเองนะครับ คราวนี้นะครับเมื่อเราทำการ ติดตั้งแอปเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราไปตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่แอปนะครับแอปอีกครั้งหนึ่งนะฮะหลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ค้นหาแอปตัว Android Auto นะครับ นี่มันอยู่ด้านในนะ เราก็กดอนุญาตให้หมดเลย เดิมทีมันจะไม่ได้อนุญาตนะ เดิมทีมันจะเป็นแบบนี้ขาวๆแบบนี้นะครับนี่แบบนี้ นะครับ เราก็มากดอนุญาตให้หมดเลยนะครับ อนุญาต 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 รวมถึงในส่วนของตัวด้านล่างด้วย การอนุญาตเพิ่มเติมมันจะมีอุปกรณ์ในบริเวณใกล้เคียงด้วยนะครับ ให้เราอนุญาตนะครับ แล้วก็อันนี้ผมแนะนำเพิ่มเติมเลยเผื่อเพื่อนสมาชิกบางคนเนี่ย เสียบสายแล้วหรือต่อไร้สายแล้วไม่ได้ ให้ลองมาตั้งค่าตัวนี้เพิ่มเติมนะครับ โดยไปที่ในส่วนของตัว ตั้งค่ามุมบนขวามันจะมีสัญลักษณ์ฟันเฟืองอยู่ด้านหลังคำว่า Android Auto นะครับให้แตะที่ฟันเฟืองตัวนั้นลงไปนะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างสุดนะครับจะมีคำว่าเวอร์ชันแตะที่คำว่าเวอร์ชันแล้วก็เลื่อนลงมานะครับจะเจอข้อมูลเวอร์ชันและก็สิทธิ์นะให้เราแตะย้ำๆนะครับแตะย้ำๆจนมันขึ้นว่าอนุญาตตั้งค่าสำหรับนักพัฒนาสำหรับการพัฒนาหรือไม่นะครับแล้วกดตกลงแค่นี้เองนะครับแล้วก็แตะที่จุดไข่ปลา3จุดมุมบนขวานะแล้วก็เลือกตั้งค่าสำหรับนักพัฒนาให้เรามาเปิดในส่วนของตัวแหล่งที่ไม่รู้จักตรงนี้ไว้ด้วยนะครับให้เราเปิดแหล่งที่ไม่รู้จักตรงนี้ไว้นะครับเปิดไว้เลยก็ได้นะครับเพราะว่าบางเครื่องเนี่ยหาไม่เจอต้องมาเปิดตรงนี้ก่อนถึงจะหาเจอนะครับแล้วขั้นตอนต่อมาเดี๋ยวผมจะสตาร์ทรถยนต์แล้วเดี๋ยวใช้กล้องจากมือถือถ่ายคลิปให้ดูกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาต่อกันที่รถยนต์นะครับตัวนี้รถยนต์ที่ผมจะทดสอบให้เพื่อนได้ดูกันตัวนี้เป็นในส่วนของตัว Toyota a t i v Yaris นะครับตัวนี้มันเดิมทีไม่มีตัวจอนะครับผมไปติดเพิ่มเป็นตัว E นะครับเป็นจอ Android ทั่วไปมันใช้ Android Auto ได้นะครับโอเคนะครับอันนี้ตัวแท็บเล็ตตัวที่ผมจะทดสอบให้ดูกันนะครับตัวนี้มันจะรองรับไร้สายด้วยถ้าทั่วไปนะครับมันไม่รองรับไร้สายถ้าเป็นรถรุ่นใหม่ๆหรือว่าบางรุ่นนะครับก็เสียบสาย USB Type C เข้ากับตัวอุปกรณ์ได้เลยนะครับคราวนี้นะโอเคนะครับของผมเนี่ยมันออโต้เลยพอทำการเนี่ย นะครับพอทำการเชื่อมต่อในส่วนของตัวบลูทูธนะครับเพราะมันออโต้อยู่แล้วนะบลูทูธเนี่ยเวลาสตาร์ทรถยนต์ปุ๊บมันจะเชื่อมต่อเลยพอเชื่อมต่อเสร็จหน้าจอมันจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับหน้าจอจะขึ้นแบบนี้เลยนะครับขึ้นตัว Android Auto ขึ้นมาที่แท็บเล็ตหรือว่าอุปกรณ์ของเราหลังจากนั้นเราก็มากดตกลงที่หน้าจอนะครับแล้วกดต่อไป นะครับ นี่ครับ แล้วก็ไปที่โทรศัพท์นะครับมันก็จะเด้งให้เรากดอนุญาตตัว Android Auto นะครับผมก็เปิดตัว Android Auto นะครับแล้วก็อนุญาตแบบนี้นะครับนี่ หลังจากนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนี่หน้าจอก็จะขึ้นในส่วนของตัว Android Auto มาแล้วนะครับคราวนี้เราจะมาปรับตั้งค่าแล้วก็มาตั้งค่าเพิ่มเติมได้เลยนะครับทีนี้ในเรื่องของตัว ถ้าบางอันเนี่ยมันฟ้องว่าแอป Map เนี่ยมันไม่ขึ้นในส่วนของตัว Location เราก็ไปเปิดแอป Map เปิดตำแหน่งเปิดอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับให้เข้าถึงตำแหน่งก่อนมันก็จะขึ้นมานะครับอันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับในเรื่องของตัวการเชื่อมต่อ Android Auto กับในส่วนของตัว อุปกรณ์หัวเว่ยนั่นเองนะครับถ้าใครใช้สายก็เสียบสายเข้ากับอุปกรณ์นะครับแล้วมันถ้าลงแอปครบเปิดอนุญาตแล้วเปิดตั้งค่าตามที่ผมแจ้งแล้วมันก็จะเด้งขึ้นมาลักษณะแบบของผมเลยนั่นเองนะครับอันนี้ก็คือวิธีการใช้งานในส่วนของตัว Android Auto บนอุปกรณ์หัวเว่ยนั่นเองนะฮะ ก็คร่าวๆนะครับประมาณนี้นะครับคร่าวๆประมาณนี้นะฮะ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของตัวการตั้งค่าเพิ่มเติมแล้วนะครับ